ผมชิษณุพงศ์ ชัยราชนะครับหรืออาแดงนะครับ ก็ตอนนี้เราได้ยืนอยู่บริเวณที่เขาเรียกว่าภูเขาดงคสิรินะฮะเป็นสถานที่พระองค์นั้นได้ทรงมาบำเพ็ญทุกขกริยาเป็นเวลาถึง6 ปีนะก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยที่ ต้อง บำเพ็ญในเรื่องของการทรมานสังขาร ทุกๆอย่างที่พระองค์ทรงได้ บำเพ็ญมานี้เป็นการเขาเรียกว่าลองผิดลองถูกนะในภาษาของเราเรียกลองผิดลองถูกนะก็เป็นเหตุปัจจัยให้ ได้เขาเรียกว่าได้ปฏิบัติธรรมทุกอย่างให้ครบถ้วนจึงจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะก็ในการนั้นการที่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่ได้ตรัสรู้ได้โดยง่ายดายนะก็พระพุทธเจ้าของเราคือพระสิทธิโคตมะโคดมก็ได้บำเพ็ญทุกกิริยาเป็นเวลาถึง6 ปี จนได้ถึงวันที่ เวลาที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้มี นิมิตก็คือพระอินทร์นะมาดีดพิณสามสายให้ฟังนะเป็นการมาเปิดปัญญาให้เห็นว่าการบำเพ็ญทุกกิริยานั้นไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้นะต้องบำเพ็ญในทางสายกลางก็คือบำเพ็ญทางจิตเท่านั้นนะครับ เมื่อจิตเราสะอาดสว่างสงบเราถึงจะเกิดปัญญาที่จะมองเห็นธรรมที่จะตรัสรู้ได้นะก็ จากตรงนี้ไปเราก็จะเดินทางไปที่พุทธคยาที่เป็นเจดีย์พุทธคยาหรือต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่ง พระโพธิสัตว์ของเราเจ้าชายสิทธัตถะไปตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บริเวณนั้นนะพุทธเจ้าจึงเกิดที่ตรงนั้นที่พุทธคยานะตรงนี้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นะครับผมก็ด้านหลังที่ท่านเห็นอาจจะเป็นปากทางเข้า ถ้ำที่ไม่มีแสงสว่างแล้วก็ไม่มีอากาศหายใจนะเราเข้าไปได้แค่แป๊บเดียว เนินที่เห็นนี้ เป็นบริเวณที่บ้านของนางสุชาดานะ ในสมัยพุทธกาล 2,500 กว่าปีบ้านนั้นหายไปแล้วนะแต่ว่าพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยท่านได้เดินทางมาค้นหาก็บอกว่าตรงหลักฐานเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นะก็เลยได้สร้างเนินดินเนี่ย เล็กๆนะ ให้ไว้เป็นที่ระลึกให้ทราบว่าตรงนี้เป็นบ้านนางสุชาดาที่เราเห็นตอนนี้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะได้การบูรณาการก็คือทำให้ใหญ่ขึ้นทำให้มั่นคงขึ้นนะจากรัฐบาลภายหลังนะครับผม ก็นางสุชาดาก็มีความสำคัญนะในทางพุทธศาสนานะครับเพราะว่าถ้า แม่นางสุชาดาเนี่ยถ้าไม่ถวายข้าวมธุปายาสเนี่ยพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้นะฮะวันนี้เราก็จึงต้องมา กราบระลึกถึงแม่นางสุชาดานะฮะแล้วก็เราจะร่วมกันสวดมนต์สักนิดนึงนะแล้วก็อุทิศบุญให้ท่านนะเพราะตอนนี้ท่าน เป็นเทวดาอยู่ชั้นบนนะเกิดไปเป็นเทวดานะครับ ก็แม่นางสุชาดาก็เป็นคนเดียวกับแม่ของพระยสะนะที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ที่เมืองพาราณสีนะครับที่สารนาถนะเป็นคนคนเดียวกัน ด้านหลังของผมก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับซึ่งเป็นต้นที่4นะครับ ต้นแรกซึ่งเป็นสหชาติของพระเจ้านั้นได้ โค่นล้มตายลงไปแล้วนะฮะด้วยน้ำมือของมนุษย์ ก็คือถูกทำลายด้วยน้ำมือของภรรยาของพระเจ้าอโศกมหาราชนะฮะต้นนี้เป็นต้นที่4ก็มีอายุประมาณ127 ปีนะประมาณนะฮะตอนนี้นะครับ ด้านหลังของ กับผมนี้ก็แต่ก่อนนี้เราไม่ได้ล้อมรั้วไม่ได้ปิดมีกำแพงล้อมนะก็สามารถเข้าไปกราบนมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้ แต่ภายหลังนี้ก็ มีคนเข้าไปกราบนมัสการก็ทำให้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย ลำบากนะก็ไปขูดขอหวยขออะไรกันบ้าง ก็ทางรัฐบาลก็เลยสร้างกำแพงเนี่ยขึ้นมาล้อมรอบไว้นะไม่อนุญาตให้เข้าไปเพื่อรักษาต้นพระศรีมหาโพธิ์ไว้นะครับ ด้าน ตรงบริเวณตรงกลางนะฮะระหว่างต้นพระศรีมหาโพธิ์กับกำแพงของพระเจดีย์พุทธคยานะฮะ จะเห็นพระแท่นวัชรอาสน์นะอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นสถานเป็นพระแท่นวัชรอาสน์เป็นที่ที่พระเจ้าประทับนั่งนะฮะ ตรัสรู้นะ ตรงนั้นนะครับเขาเรียกว่าพระแท่นวัชรอาสน์เป็นพระแท่นของบุรุษใจเพชรนะฮะ วัชระเนี่ยแปลว่าเพชรนะอาสน์แปลว่าที่นั่งก็คือเป็นบัลลังก์ของบุรุษใจเพชรนั่นเองนะก็เหตุที่ว่า พระโพธิสัตว์นั้นได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ว่า หากไม่บรรลุอนุตตรสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้ร่างกายจะเหือดแห้งไปนะตายไปก็จะไม่ลุกขึ้นเด็ดขาดนะอันนี้คือเป็นตั้งสัจจะอธิษฐานนะจนกว่าจะบรรลุนะครับก็จึงเรียกว่า พระแท่นของบุรุษใจเพชรนะครับ ก็ ปกติของที่นี่ก็จะมีชาวพุทธนะฮะ หลั่งไหลมาทุกที่ทุกทางนะก็ชาวพุทธไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวพม่าเขมรเวียดนามลาวนะภูฏานทิเบตนะก็จะมากันทุกๆปีนะมากราบนมัสการ พระต้นพระศรีมหาโพธิ์พร้อมทั้งปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่ง วันนี้คณะเราโชคดีนะครับตอนนี้เข้ามาก็มีคณะมาน้อยนะฮะ ก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ได้ทำกิจกรรมที่ สะดวกสบายขึ้นนะครับ ด้านหลังรอบๆก็จะมี ด้านรอบๆบริเวณนี้นะจะเป็น เราเรียกว่าสัตตมหาสถานนะ ทั้ง7แห่งแต่ว่าอยู่ในบริเวณนี้มี4แห่งนะก็ ตอนหลังก็ผมจะพาเดินดูนะเดินชมสัตตมหาสถานนะแล้วก็พร้อมบันทึกวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ คณะเรามาพร้อมแล้วเราก็จะเริ่มสวดมนต์ไหว้พระนะบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ก่อนนะครับผมตอนเย็นเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็วันสุดท้ายเราก็จะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อให้ท่านได้ปฏิบัติธรรมได้เต็มที่นะ ไม่ให้เสียที่ที่มาที่ พุทธคยาแห่งนี้นะครับสถานที่แห่งนี้เป็นสะดือของโลกนะฮะเป็นจุดที่แข็งที่สุดของโลก พุทธเจ้าจะต้องมากำเนิดที่นี่นะพุทธเจ้าจะเกิดที่นี่ได้ที่เดียวเท่านั้นทุกพระองค์ ทุกพระองค์ ห้าองค์เนี่ยมาเกิดแล้ว4องค์นะเหลือก็อีก1องค์ก็คือพระศรีอริยเมตไตรจะต้องมาเกิดที่นี่นะครับ จะต้อง จุดที่แข็งที่สุดเนี่ยจะถึงจะรองรับพระพุทธเจ้าได้นะบารมีของพระพุทธเจ้าเนี่ยมหาศาลมากนะ บริเวณที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยจะต้องเป็นบริเวณที่แข็งที่สุดนะถึงจะรองรับบารมีของพระพุทธเจ้าได้นะครับ แล้วก็บริเวณที่นี้ก็ยังเป็นที่กำเนิด มนุษย์นะครับเขาเรียกว่าเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เราเนี่ยกำเนิดที่นี่นะในคัมภีร์อาคัญญสูตรที่พระองค์ทรงตรัสไว้นะครับ ก็เป็นจุดกำเนิดของมนุษย์ของเราคือพรหมนะที่หมดบุญตกจากสวรรค์มานะฮะมากินม้วนดิน นะก็คือเป็นบริเวณแถบนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือความสำคัญของ พุทธคยานะแล้วก็เจดีย์ที่สร้างที่ด้านเห็นด้านข้างนี้นะครับเจดีย์ด้านข้างคือเจดีย์พุทธคยานี้ก็สร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าโสมมหาราชนะครับ ตอนนั้นไม่ได้สวยงามขนาดนี้นะฮะก็หลังจากผ่านหลายยุคหลายสมัยนะฮะก็ตอนนี้เราก็ได้มีเจดีย์ที่สวยงามที่สุดนะซึ่งเขาเรียกว่า เจดีย์พระศรีมหาโพธิ์นะครับ ทางภาษาอังกฤษเรียกว่ามหาโพธินะ ก็ได้บูรณะ ซ่อมแซมมาเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนนี้ก็สภาพเก่า ประมาณ 600-700 ปีก่อนนี้จะเสื่อมโทรมมากจะเป็นแค่อิฐแดงๆนะฮะสภาพโทรมมากตอนนี้ได้บูรณะได้สวยงามที่สุดแล้วฮะตอนนี้นะแล้วตอนนี้พุทธคยาก็ได้เป็นมรดกโลกนะครับทางวัฒนธรรมนะ โดยองค์การยูเนสโกใน ได้รับมรดกในโลกในปีพ.ศ. 2545 นะครับเพราะฉะนั้นบริเวณภายใน รอบพุทธคยานี้2 กิโลนี้จะเป็นมรดกโลกทั้งหมดนะ ก็ห้ามการก่อสร้างใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสมาบัติอยู่ก็รู้ความคิดของเทวดานะ พอวันที่8พระเจ้าก็ทรง แสดงยมกปฏิหารนะเหาะขึ้นไปข้างบนนะครับเหาะขึ้นไปข้างบนแสดงยมกปฏิหารให้เหล่าเทวดา และมนุษย์เนี่ยรับรู้นะว่าพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้แล้วนะครับ เมื่อแสดงยมกปฏิหารแล้วนะ พุทธเจ้าทรง ยืนอยู่ตรงด้านโน้น เขาเรียกว่าอนิมิสเจดีย์ยืนพิจารณา มองดูต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยอยู่7 วันนะทำไมจึงมองดูต้นพระศรีมหาโพธิ์มองโดย7 วันเนี่ยโดยไม่กระพริบตานะฮะโดยเพราะว่าสำนึกถึงบุญคุณของพระศรีมหาโพธิ์ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ทำให้พระองค์นั้นได้ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ อันนี้คือสัปดาห์ที่2นะ สัปดาห์ที่3ก็คือรัตนจงกรมหลังจากที่ยืนอยู่7วันแล้วเนี่ยก็มาเดินจงกรมอยู่ด้านซ้ายมือของต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยนะอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับ เดินจงกรมอยู่7วันเราเรียกว่ารัตนจงกรมนะ ก็สัปดาห์ที่4ก็เทวดาเนี่ยเนรมิตเรือนแก้วไว้ให้อยู่ด้านโน้นนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับก็พระองค์ทรงพิจารณาพระอภิธรรมนะ7คัมภีร์อยู่7วันนะ อันนี้คือสี่สตมหาสถานที่เราจะเห็นตรงนี้นะเดี๋ยวจะพาไปชมนะสัปดาห์ที่5นะจะเป็น ต้นอชปรานิโคตจะอยู่ใกล้ๆกับนางสุชาดาตรงโน้นนะเราไม่ได้ไปนะครับมันไกลนะ สัปดาห์ที่6จะเป็นสระมุจลินนะห่างจากที่นี่3กิโล เราจะไม่ไปที่โน่นแต่ว่าจะมีสระมุจลินจำลองอยู่ด้านทิศตะวันตกของท่านเนี่ยนะด้านตกของต้นพระศรีมหาโพธิ์เดี๋ยวเราจะพากันไปชมนะ สัปดาห์ที่7ที่ต้นราชารัตนะก็ห่างจากนี่ไป3กิโลเราก็จะไม่เดินไปนะฮะก็จะบอกให้ฟังถึง สตมหาสถานที่สำคัญทั้ง7แห่งนี้นะครับ นะครับตอนนี้เราจะเดินไปชมดูสตมหาสถานตามแห่งที่ต่างๆนะครับ ตรงนี้คือรัตนจงกรมนะซึ่งพระองค์ทรง เสด็จเดินจงกรมอยู่ที่นี่เป็นเวลา7วันนะหลังจากที่ตรัสรู้แล้วในสัปดาห์ที่3นะครับ เรียกว่ารัตนจงกรมนะของเดิมเนี่ยจะถูกสร้างแท่นหินเนี่ยขึ้นมาทับไว้นะแต่ก่อนนี้ของเดิมไม่ใช่แบบนี้นะครับจะอยู่กับพื้นดินนะรัตนจงกรมของแท้เนี่ยนะแต่ตอนหลังรัฐบาลได้สร้าง แท่นหินเนี่ยขึ้นมาบังไว้เพื่อไม่ให้ของเดิมนั้นผุพังไปนะครับสมัยที่ผมมาครั้งแรกเนี่ยไม่มีแบบนี้นะ อันนี้คือสัปดาห์ที่3นะครับเดี๋ยวเราจะไปสัปดาห์ที่4ตรงด้านนี้นะ เซอร์อเล็กคันนิงแฮมนะเป็นนักโบราณคดีชาวอังกฤษนะฮะ ก็ได้เดินทางมาที่พุทธคยานะ ในระหว่างพ.ศ. 2400 นะ 400 ก็ได้พบ เห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่3เนี่ยได้ตายลงนะครับคือตายลงคือชรานะมีอายุต้นที่3มีอยู่ 1,200 กว่าปี นะได้ตายลงเซอร์อเล็ก คันนิงแฮมก็เลยได้นำหน่อพระศรีค้นพบหน่อพระศรีมหาโพธิ์2หน่อนะบริเวณนี้ก็เลยนำอีกหน่อหนึ่งเนี่ยไปปลูกที่ต้นเดิมนะบริเวณต้นเดิมที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วก็อีกหน่อหนึ่งก็ปลูกไว้ต้นตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ตอนนี้ นับเวลาแล้วก็ได้ประมาณ130 ปีแล้วนะฮะประมาณนะฮะที่เซอร์อเล็กคันนิงแฮมได้ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่4นี่ให้เรานะก็ถือว่าเป็นผู้ที่มาช่วยพุทธศาสนามีบุญคุณกับพุทธศาสนาเหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้เป็นเรียกว่ารัตนคราชเจดีย์นะฮะ ที่พระองค์ทรงเสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์ที่4นะครับ ที่ตรงนี้นะเทวดาเนรมิตเรือนแก้วให้พระพุทธองค์นะ พระองค์ก็ทรงใคร่ครวญพิจารณาพระอภิธรรม7คัมภีร์อยู่7วันด้วยกันนะตรงบริเวณนี้ เราเรียกว่ารัตนกระเจดีย์นะครับ การเสวยวิมุตติสุขนี่ก็คือความสุขที่ หลุดพ้นโลกนะไม่มีอามิสเจือปนนะ วิมุตติสุขเป็นสุขที่พ้นจากโลกแล้วนะไม่ใช่ความสุขของทางโลกนะ เราเรียกว่าอนิมิสเจดีย์นะโดยพระองค์ทรง เสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์ที่2นะพระองค์ทรงยืนอยู่ตรงด้านนี้แล้วก็หันหน้าไปสู่ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะจ้องต้นพระศรีมหาโพธิ์นะโดยไม่กระพริบตานะเป็นเวลา7วันนะเพื่อระลึกถึงบุญคุณของต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ทำพระองค์ได้ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ